แน่แน่แน่เสียงกีตาร์นำมาเลยนะทุกคนหลังจาก วาย จี ได้ปล่อย Love Sick Girl Concept Teaser Video ออกมาวันนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันไปแล้วนะคะ ใจแอดนี่นึกถึง สอง เพลงที่โผล่เข้ามาในหัวนะ ก็คือเพลง Lies แล้วก็ Haru Haru ของวงรุ่นพี่ Big Bang ซึ่งทั้งสองเพลงอะค่ะแอดชอบมากถึงมากที่สุด เพราะว่าก่อนที่แอดจะมาตาม Blackpink อะเมื่อก่อนแอดตาม Big Bang มาก่อนนะคะ ก็เลยยิ่งคาดหวังว่าแบบเฮ้ย เพลงนี้น่าจะมาในทิศทางประมาณนี้หรือเปล่า แต่คิดว่าคงไม่น่าจะมีการแบบแดนซ์กระจายอะไรแล้วนะคะ คอนเซปต์น่าจะมาในแบบมี story แล้วก็เน้นดราม่า แต่ใดๆหลังจากได้ดูทีเซอร์ เอ็ม วี ตัวนี้จบ คือสะดุดมากๆกับแฟชั่นชุดน้อง Lisa และเข็มขัด ห้า เส้นของพี่ซูค่ะ ที่ถ้าเพิ่มอีกนิดเนี่ยคือแอดบอกเลยนะว่าสามารถสร้างเป็นคอนโดมิเนียม low-rise ได้เลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าสไตลิสต์คิดยังไงถึงฟาด ห้า เส้นให้พี่ซูใส่เยอะขนาดนั้น และอีกนิดนึงกับเสื้อน้อง Lisa ค่ะ แฟชั่นสไตล์ที่ล้ำจนแอดเข้าไม่ถึงจริงๆนะทุกคน ทุกคนคิดว่าถ้าไม่ใช่น้อง Lisa ใส่นี่จะใส่รอดไหมคะ ไม่รอดนะคะ เพื่อนแอดนะถึงกับสบถตั้งแต่เห็นภาพเลยนะคะ ว่าแบบเฮ้ย นี่มันเสื้อห่านเลยวะ ขอเติมนอนหนูเข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันฟังดูน่ารักขึ้นนะ แต่ใดๆคือต้องบอกเลยว่าน้องใส่แล้วดู fierce ค่ะ สมมงแฟชั่นไอคอนนะคะ เพราะแอดบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกคนจะใส่แล้วออกมาได้เป็นแบบนี้นะ คือท่อนบนเนี่ยเสื้อดำมาแนวล้ำมาก ในขณะที่ตัดกับเสื้อคลุมลายสก๊อตนะคะ ที่หลายคนชอบเรียกกันว่าเสื้อตัดอ้อย ซึ่งเอาจริงๆสองตัวนี้มันดูไม่ไปในทิศทางเดียวกันเลย แต่ก็ต้องขอชื่นชมสไตลิสต์นะคะ ที่บอกเลยว่ากล้าเล่นที่เอามาให้น้อง Lisa ได้ใส่แบบนี้ แต่ใดๆแล้วแอดกลับชอบท่อนล่างของน้องลิสนะคะ และแอบยิ้มกริ่มกับการที่น้องได้ใส่กระโปรงยีนแล้ว และกระโปรงยีนก็ไม่ธรรมดานะ กระโปรงยีนแนวมาก ที่ตอนนี้นะแอดก็ยังดูไม่ออกนะคะว่าสรุปมันซ้อนกันใช่ไหม แต่ใดๆคือเข็มขัดมันต่ำกว่าขอบอะก็เลยไม่รู้ว่าสรุปมันเป็นสไตล์กระโปรงตัวเดียว หรือว่าสรุปมันใส่สองตัวซ้อนกัน อันนี้ถ้าใครพอรู้นะคะว่าสรุปกระโปรงมันเป็นหนึ่งตัวหรือสองตัวอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกแอดด้านล่างได้นะคะ และอีกนิดนึงค่ะที่ชอบมากๆเลยก็คือความถุงน่องขาดหน่อยๆ แล้วก็เรียวขาสวยๆของน้อง Lisa นะคะ ที่ดูแล้วแอดต้องบอกเลยว่าน้องเซ็กซี่ขยี้ใจมากลูก แล้วยังเห็นสีหน้าอารมณ์ในเพลงนี้นะคะ ที่แต่ละคนคือแบบช้ำรักสุดๆ ซึ่งดูแล้วแอดก็แบบเจ็บปวดแทนกับความรักในครั้งนี้ ก็เลยยิ่งอยากฟัง เอ็ม วี แล้วนะคะ ว่าเพลงจะออกมาในรูปแบบไหน ยังไงก็ทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะคะกับ เอ็ม วี เพลง Love Sick Girl ที่จะปล่อยออกมาในวันที่ สอง ตุลาคมนี้ค่ะ